นะคะ
ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงชุดนี้ด้วยครับ
ค่ะ และภายในบูธอำเภอนาทวีนะคะ ในขณะนี้ค่ะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะนายสมนึกพรหมเขียวนะคะพร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดนะคะ ท่านมณีรัตน์พรหมเขียวค่ะกำลังเยี่ยมชมและให้กำลังใจบูธนะคะ ของอำเภอนาทวีนะคะ ด้วยภูมิปัญญาปัจจัยสี่นะคะ
ครับทุกท่านที่เดินผ่านนะครับเรียนเชิญที่บูธของอำเภอนาทวีได้เลยนะครับ ตอนนี้เราก็จะมีการแสดงของชุดการแสดงระบำเสน่ห์นาทวีนะครับ จากโรงเรียนบ้านนาทวีนะครับของเรานะครับเชิญรับชมรับฟังได้เลยนะครับ
ช่างงดงามตา แม้ว่าใครมาเยือนญาติสนิทมิตรเพื่อนล้วนแล้วแปรปรี ต้อนรับด้วยน้ำใจไมตรีดินแดนแห่งนี้ช่างมีมนต์ขลัง เมืองนี้ผู้คนแสนดีเสน่ห์นาทวี
ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานะคะ ที่ให้เกียรติให้กำลังใจนะคะ มาเยี่ยมชมนะคะบูธของอำเภอนาทวีนะคะภูมิปัญญาปัจจัยสี่ของอำเภอนาทวีเมืองมีเสน่ห์นะคะ
จะติดใจไม่ลืมไม่เลือน
ในขณะนี้นะคะก็เป็นรายการแสดงเสน่ห์เมืองนาทวีนะคะ จาก การฝึกซ้อมของคุณครูชุติมาเพชรโหล พร้อมด้วยเป็นงานประดิษฐ์นะคะของคุณครูเองนะคะซึ่งคุณครูสอนอยู่ชั้นมัธยมประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ โรงเรียนบ้านนาทวีค่ะอำนวยการฝึกซ้อมโดยท่านไวยพจน์จิตมณีนะคะ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาทวีนะคะสวยงามมากเลยสวยไหมสวยไหม ปรบมือหน่อยค่ะสวยและปรบมือ สวยมากเลยลูก
ครับผมท่านที่กำลังเดินผ่านนะครับหรือว่ากำลังรับชมอยู่นะครับนี่ก็คือขอยินดีต้อนรับสู่บูธอำเภอนาทวีของเรานะครับและการแสดงที่ท่านกำลังรับชมอยู่นะครับ ก็เป็นการแสดง ชุดการแสดงก็คือระบำเสน่ห์นาทวีนะครับ ของโรงเรียนบ้านนาทวีของอำเภอนาทวีของเรานะครับ
อร่อยนะเจ้าเนื้อขนุนทองอีกทั้งลองกองเรื่องชื่อไกล หากแม้มาเยือนที่ถิ่นสนใจได้ชิมกินยอดสะเดาเขียว สองสายเลือดสัมพันธ์พุทธิสลามรื่นรมยินดี รักและพี่น้องกันสมานฉันท์ร่วมสามัคคี เถิดไทยองค์ราชันพิทักษ์นั้นองค์ราชินี พันรักใครกลมเกลียวเป็นเดียวชาวนาทวี
ท่านดูนะคะในตะกร้าของลูกนะคะก็จะเป็นผลิตภัณฑ์นะคะในท้องถิ่นนะคะในของเขตอำเภอนาทวีค่ะซึ่งสอดคล้องกับคำขวัญของอำเภอนาทวีนะคะว่า นาทวีเมืองมีเสน่ห์ เสน่ห์เมืองนาทวีสีวัดในวัง
มนต์ขลังของน้ำค้าง
มนต์ขลังของน้ำค้าง
รวยยางพารา
รวยยางพารา
เนื้อหนาขนุนทอง
เนื้อหนาขนุนทอง
ลองกองมีชื่อ
ลองกองมีชื่อซึ่งอยู่ในตะกร้าของเด็กเลย
เรื่องลือสดาวเทียมนะครับ
และก็เรื่องลือสะเดาเทียมนะคะตอนนี้นายอำเภอของเราก็ให้กำลังใจอยู่ข้างๆนะลูกท่านบอกว่าสวยงามมากสวยงามมากสวยงามมากค่ะนะทุกคนลูกนะ ลูกก็ยิ้มหวานเลยค่ะนะคะนี่คือความภาคภูมิใจความเข้มแข็งของอำเภอนาทวีของเรานะคะที่มีพ่อเมืองค่ะนำนะคะปัจจัยสี่นะคะของชีวิตจริงนะคะมาแสดงใน บูธนะคะวัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่นในวันนี้นะคะพี่เกม
ใช่ครับผม ในบูธของเราก็จะประกอบไปด้วยปัจจัย4นะครับพร้อมด้วยกับวัฒนธรรมนะครับวันนี้ก็จะเป็นการให้ท่านได้เยี่ยมชมนะครับดูการแสดงวัฒนธรรมของอำเภอนาทวีในวันนี้นะครับ
มีของดีมากมาย
สวยไหมสวยไหมสวยแล้วตบมือตบมือปรบมือปรบมือค่ะ แม่เอ๋ยมานามงามลูก ยิ้มก็หวาน งดงามทั้งกายทั้งใจนะคะนะ ท่านี้นะคะแสดงถึงจิตใจของผู้แสดงเลยนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ยิ้มส่งสายตามาว่าเรามีความสุขที่เรานำสิ่งดีๆนะคะของดีเมืองนาทวีมาให้กับท่านผู้ชมได้ชมและก็รับฟังเนื้อเพลงของเรานะคะว่าปัจจัยสี่ของเราค่ะสอดคล้องกับคำขวัญของอำเภอนาทวีนะคะในชีวิตจริงจริงๆนะคะ ท่านี้เพลงนี้นะคะเป็นงานประดิษฐ์ของคุณครูชุติมาเพชรหนูนะคะเป็นผู้ประดิษฐ์ท่าเองนะคะ
ครับผม ใช่ครับได้แรงบันดาลใจมาจาก
อำนวยการฝึกซ้อมโดยท่านผู้อำนวยการไวยพจน์
จิตมณี
จิตมณีนะคะ และก็ผู้อำนวยการใหญ่กำลังใจก็คือนายวรินทร์ทองขาวนะคะนายอำเภอนาทวีของเราค่ะผู้เมตตานะผู้เมตตาจิตนะคะ สวัสดีกับพี่เฟส
ช่างงามกระไร สวนของเรา เศรษฐกิจก็ดีร้อยยางพารา อร่อยนะเจ้าเมืองขนุนทองอีกทั้งลองกองเรื่องชื่อลือไกล หากแม้มาเยือนถึงถิ่นสุขใจได้ชิมกินยอดสะเดาเทียมสองสายเลือดสัมพันธ์คุยสลามร่วมรักยินดี รักที่กันสมานฉันท์ร่วมสามัคคี
สมานฉันท์นะคะ สามัคคีค่ะ เราจะไม่ทอดทิ้งกันนะคะ เราจะพาคนดีทั้งเมืองมาทวีนะคะ ไปสู่ความสำเร็จความสุขนะคะ
อยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขนะครับผม
สันติสุขเลยค่ะ
ตามพหุวัฒนธรรมนะครับ
พหุวัฒนธรรมของเราก็มีนะคะแหล่งเรียนรู้ที่เป็นพหุวัฒนธรรมนะคะ มากมายค่ะ เริ่มตั้งแต่ในวัดพี่เกมในวัดนะคะ ก็คือศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงของพระอาจารย์ทัศน์อาริโยนะคะ
ใช่ครับที่วัดนาทวีนะครับ
เป็นแหล่งศูนย์รวมจิตใจด้วยนะคะ ตรงนั้น และมีสถานท่องเที่ยวที่ไหนบ้างคะพี่เกม
ก็จะมีเขาน้ำค้าง
เขาน้ำค้างนะคะ
ครับน้ำค้างที่
เป็นของนะคะเป็นประวัติศาสตร์นะคะของประเทศไทยนะคะเขาน้ำค้าง และปัจจุบันนี้ขึ้นไปดูนางฟ้าเทวดาที่ไหน ไปดูนางฟ้าเทวดาที่ไหนคะ
ควนหลง
ควนหลงวิวนะคะ
ใช่
ไปดูได้นะคะ เรียนเชิญทุกท่านค่ะเรียนเชิญค่ะ
ครับผมเรียนเชิญทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับนะครับจากบูธของอำเภอนาทวีนะครับขณะนี้ก็
ขอเสียงปรบมือให้กับลูกนาทวี
ขอเสียง